อ้าวนั่นน่ะมันมีหนังเหรอวะไอ้ตรงนั้นอ่ะ
ฮะ
มันมีหนังเหรอ
แย่ เออนั่นแย่
Match found.
นั่นแหมมันงานอะไรวะ
ไม่รู้กูมันเลย ไม่หลายวันละ เห็นมันจัดบ่อยจัดอะไรเลยเนี่ยแย่
เออ แก้บนนะมั้ง อืม คนดูห่วยอะ ได้อะไรวะเฮเว่นสามบอมเหรอ
อืมใช่ อืม
ต่อให้คนใจเราจงว่าจะสนใจ
โฟนสโมกได้ปะ
มันได้อยู่แล้ว เฮ้ยใครเข้ามาดูอะมึงอะออน
ไม่ไม่ไม่กู
เฮ้ยใครเข้ามาดูอะ ดูเร็วจุง สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีด้วยนะครับ ลืมใส่ปกคลิปอีก
เหี้ยแม่ง อยากเล่นฮอนไว้ ยอมดูคลิปเก่าๆเอาโคตรมันเลย
ดีเดียวมา10 วิเลยเว้ย นะครับจบไวๆอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ฮะ
จะพูดเหรอไอ้ภูมิอ่ะ
อืม
เรียกว่าไอ้เหี้ย
เปล่าเปล่า เปล่าเปล่าเปล่า
เออไอ้เหี้ยตกใจเลย ออนพูดดิ
เออ
พูดดิ
หรอหรอ
โอเคโอเค test ไม่ test หูฟังนะ ให้มันดังสองข้าง
เฮ้ย กูได้ยินข้างเดียวอีกไอ้สัตว์
That's the thing Americans say, right?
ต้องขยับหูฟังกับกูเปล่า
โอ้ทำตัวกูกระตุกจัดเลยเฮีย
โอ้ยไม่ค่อยอยากอะไรอย่างนี้ มึงต้องไปไหนวะ ไปเอก็เลยน่าเลย โอ้ยออนเป็น skill กูอะ
เปลี่ยนหมดเลยมันไม่ได้ปรับอ่ะ
โหยเชี่ยเมาส์โคตรไว ลืมปรับเมาส์ด้วยไอ้เหี้ย ลืมเลยมึงเล่นรหัสกูลืมเซตตั้งค่าเลย
บนเข้าไปเอดิ ไอ้โยก
There.
เอเอเอ
Pathetic. Spike planted.
ขึ้นไปเช็คข้างบนเลย อุ้ยโอ้โหไอ้เชี่ยโดนกู
There.
Reloading. Placing swarm
ไอ้เฮียข้างล่างนี่ข้างหลังมึงเนี่ยพ้นนี่
อื้อหือไอ้เหี้ยซ้ายก็มา
One enemy remaining. Last player standing.
ไม่มีใครเช็คตอนแรกกูเห็น ไอ้นี่มันเดินเหมือนมาเช็คแล้วกูเลยนึกว่ามันเช็คโทษโทษโทษ
I defuse things in my sleep.
ที่กูโดนมาเจอหน้าแม่งยืนมองกู
You're just bad at this.
เดินผ่านไปเลยผ่านเพื่อนไปเลยไอ้เฮียไม่ยิงเลย กูเป็นคนซวยโดนมาเจอ เฮีย เพื่อนเตือน
ช่างมันดิ
มันต้องซื้อมัน ตังค์แล้วไปเอาเราหน้า เฮ้ย บิดไอ้เหี้ยมันหายไปไหนวะ อยู่สี่อะคนอยู่สี่ บวกสี่แล้ว
กำลังสมองใจเย็นใจเย็น
โอ้
เฮ้ยกดละเมียดได้หมดแม่งงุนงิดวะ
เต็มเลยไอ้เหี้ย
อ๋อนั่งไงลูก จะได้เข้า
ขวาไปคน
วางไหนอะ
Last player standing.
เฮ้ยเอ้ยแม่งยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแบทเดียววันนี้ยิงไม่ได้เลยอ่ะเขินไอ้เหี้ย
กูยิงหัวเคโอไปเม็ดนึงไอ้ไม่ตาย
ไม่ได้แล้วขี้เกียจอ่ะไม่ใช่อ่ะ
โอ้ย
ให้เป็นไฟที่จิตใจ
ไอ้ที่มันจะมาบีเนี่ยนะ
อ่ะเขามันชอบอ่ะ
ต้องสแกน เดี๋ยวเจอสแกนสูตรเฮียโอ้โหอยู่หลังบี ไอ้หลังบี
คงมีดไม่ได้ไม่หนุกเลยอ่ะ
ไปถึง เอ๊ะถึง
Many enemies say. Reloading.
เฮ้ยเอ้ยแม่งไม่โดนแฟดโอ้ เหี้ยเคโอลบ 120แต่น่าจะหิวอ่ะ
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูสองคนด้วยครับ เหี้ยหงุดหงิดแบบวันเนี้ยเล่นไม่ออกว่ะ
Placing sentry. Ah, turret down.
Spike down A.
โอ้ยเฮีย
เหี้ย
สัตว์
เล่นกันได้เด้อ ไม่ติดป่าวะลืมดูเลย
30 seconds left.
เออไม่ติดอยู่ เอ้ ย
Last player standing.
โอ้โหเฮียเพื่อนไม่เข้ามายิงเพื่อนไม่มีปืนอีก
Spike planted.
One enemy remaining.
เฮ้ย
เหี้ยแพ้พก
มันทำได้ไงวะ
เหี้ยมันยิงไม่โดนนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยที่มันยิงพวกเราเนี่ยมันยิงกันไหมไอ้สัตว์ที่มันยิงพวกเพื่อนนะเนี่ยมึงดูไอ้เหี้ยที่มันยิงมึงเนี่ยมันยิงแม่งกันจัง
อุ้ย ไอ้เหี้ยมัน
Gun here.
โอเค
ใครดูอยู่อ่ะ
อันเหี้ย
เป็นเธอหรือเปล่า
ที่ฝนเมื่อกี้กูไม่เห็นถึงเอ๊ะกูไม่เห็นไอ้นี่ กูโฟกัสข้างล่างอยู่มันไม่โผล่มายิง
<laughs> เข้าใจเข้าใจ
แง้วแง้วแม่งเจอ ได้อยู่เลย
เป็นเธอหรือเปล่าที่เข้ามาดู เย้กูควงมีดได้ละ เราเก็บปืนจากเพื่อนเลย
โดนโนโนโน ไปแล้วสแกนสูตร โอ้ยโอ้ยมันดุอย่างวะ ดุแล้วไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
โลอะโลฟัดเลยกูอะ มันโดนยิงไม่หมดไอ้เหี้ย นี่โฟนสโมกเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมผิดโทษโทษโทษ
อะไร
เอาลบนะ
Reloaded.
เดี๋ยวกูวัดเอง จะกวด
วัดเอง
เอง
Alarm bot out. You will not kill my ally.
ไอ้เหี้ยเขินวะ
Ah, turret down.
โลร้อยโลแม่ง
เบอร์กูเอาให้
เฮ้ยกูเอาให้เป็นไงล่ะเฮ้ยกูเอาให้
Enemy spotted mid.
30 seconds left.
เหี้ยเล่นไม่ออกจริงวะเนี่ย
โอ้ เหี้ย
กูนอนแล้วกูแบบกล้าแล้วเหมือนที่มึงพูดเดี๋ยวนอนแล้วแม่งขี้เกียจแม่งไม่อยากเล่น
Spike planted.
แต่กูเล่นไอ้เหี้ย ใครดูอยู่แล้วสองคนเนี่ย
Last player standing.
อุ้ย เหยียบกูสะดุ้ง
Silence.
เก็บเอก
สะดุ้งเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยกูยิงไม่ได้คนเดียวเลย
I'll make them remember. They're only human.
ตอนชิบหาย
ไม่เล่นละ
เจอตึงตลอด
กูเมมให้ก็ได้ มันไม่อยู่แทนกูได้ไหม
หึ
อยู่แข่งกูได้ไหม
ได้เดี๋ยวกูสแกนก่อน
หรือมึงสแกนสู้ตรงนู้นไหม
ระวังนะมึงมันโทร ตลอดอ่ะ อุ้ย ลงแล้วเพื่อนกู
Cover going out. Who's next?
ไอ้เหี้ยลืมซื้อวาร์ปมา
มันมาแล้วว่ะ
Spike planted.
เดี๋ยวใจเย็นไว้เพื่อน
โทษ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  เฮ้ยโดนหัว
มึงไม่บอกไม่ติ๊กหน่อยวะอยู่ไหน
อยู่ตรงเนี้ยกูติ๊กแล้วแต่มันไม่โดนมันวาร์ปลบ แทงแล้ว เอาเอา
สวยจัด
โทษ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 เอ้ยไม่
Last player standing.
มึงแต่สวยจัดไอ้เหี้ยกำลังยิงหัวอยู่รู้เลย เก็บแต่พี่อะไรไปเดินดิ เยอะ โดนไฟเผาก็สวย
I'll kill that omen. I'll
ไอ้คนดูไปหมดแหละ
แต่ได้สวยจัด
ก็กูเล่นกากอะเขินเลย
เออ เราไม่ได้กล้าเลยเก่งเลย
ไม่เล่นหลายวันนะเฮีย ไม่ได้เซ็ตไม่ได้ซ้อมไม่ได้เฮียอะไรก้อนเลย ไม่มีเพื่อนกี้ช่วยแบกด้วย มึงแบกกูคนเดียวมึงไม่น่าแบกกูไหวอะ
โอ้สแกนกูไอ้เหี้ย ติดโลกไอ้เหี้ย
Cover going out.
โอ้ยแตก
Joke's over! You're dead!
เพื่อนมาเพื่อน
อุ้ยโอ้โหไอ้เฮียหลังมาไอ้เฮีย แล้วเช็คดูแล้วไม่มี โอ้ย กูไม่สติแหละกูไม่หงิด
Out. Here comes the